ต่อไป ต่อไปการแข่งขันฟุตบอลโลกที่จะถึงนะ ใคร ที่มีสิทธิ์ได้ดู ใครที่ไม่มีสิทธิ์ได้ไป นะ แล้วไปดูไอ้กลุ่มที่ มัน มันชอบ ทำอะไรไว้บางอย่างก็เพื่อที่จะกักกันเราไว้ กักแล้วก็กันเราไว้นะ จำไว้ดีนะ ไอ้กูไว้ไหนวะซื้อมาเช้าเนี่ย ไหนวะ มันจะกันเราไว้นะของกูเด้งอัตโนมัตินะ เมียกูก็ห้ามไม่ได้นะ การถ่ายทอดฟุตบอลโลก ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก ครั้งที่จะถึง มือ มือกราฟิก คนที่หนึ่ง ของโลกคือ ภาพ คนที่สอง คนที่สอง ของโลกคือ คือใคร แล้วทีนี้ ของเรา ไอ้แชมป์ แชมป์พีรพล จ่ายงานอ่าเรียกว่าจ่าย งาน มาที่สกลนคร เรียบร้อยแล้วนะจำไว้ แล้วทีนี้ สถานที่ถ่ายทอดคือ สถานี ห้องส่ง บ้านดุง นี่คือจุดแรกนะเนี่ยจุดแรกนะ จำไว้นะ บ้านดุงกูบอกว่าถ้าเมียกูเซ็นปุ๊บ ถึงจะได้ถ่ายทอดสดแต่กูเซ็นอัตโนมัติแล้ว ทีนี้ดูดีการเซ็น ต้องมีหลักฐาน ต้องมีหลักฐาน ต่างๆนานา การใช้จ่ายแต่ละครั้งสรุปออกมาแต่ละวัน คาดการว่า สรุปว่าทำทำไมถ้าไม่ได้กำไร สามารถ รับประกันได้ว่าการที่คุณจองบัตร เพื่อที่จะไปเตะฟุตบอลโลก หรือไปดูฟุตบอลโลก ไม่เสียเปล่า กันตัวนี้ไว้ เราไปดู คนที่จองบัตรฟุตบอลโลก ไว้ เวลาไปเวลามา เวลาไปเวลามา ต้องดูแลอย่างดี หนึ่ง คนรวย คนจน ก็จนต่อไปครับ จำไว้นะ นี่คือ อะไรครับการทำงานนั่นเนี่ย ทีนี้ การถ่ายทอด คู่ไหน อยากดูคู่ไหน เราจัดให้ได้หมด ไปดูกลุ่มบางกลุ่ม ที่ พยายามจะแอบแฝง ว่าภาษาบ้านประเทศไทยว่าแอมแปะ แอมแปะ แอมแปะเข้าใจไหม จำไว้นะ การที่ คุณ ไม่ได้นะลูกนะ จะไปบอกว่าเมียไม่ได้นะเวลาบริหารงานตอนเที่ยงใช่ไหมใช่ การที่คุณ ทัพมนวัน ชินเนหันหาหรือ มีซีดทัพมนวันชินเนหันหา มีคนบางกลุ่ม บอกว่าให้ไปเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว นามสกุลนี้ขอภาพ นั่นแหละครับเห็นไหมครับ ใคร เห็นไหมครับ ถ้าจำกันได้ มันเหมือนกับการเล่นละคร จำไว้นะครับนะจำไว้นะ มันเหมือนกับการเล่นละคร ไม่ได้คุณต้องโอนตังเข้ามาก่อน ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม คุณต้องโอนตังเข้ามาก่อน โอนตังเข้ามาที่ ฝ่าย การจัดการแข่งขัน หรือ คนที่ทำกราฟิกไม่ได้ดูง่ายๆนะลูก พิธีเปิด พิธีเปิด คนที่ทำประกอบไปด้วย มือหนึ่งบอกว่ากูปล่อยก่อนวันปีนี้กูปล่อยให้พวกมึงก่อน ปล่อยให้มือสองก่อนแล้วก็ การทำงาน แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ อย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ ถ่ายทอดสดที่บ้านดุงที่เดียว System Camera ไอ้ห่านี่ก็ใหญ่พอตัว ไอ้นี่ก็ใหญ่พอตัว คนไทย อันนี้คนสหรัฐอเมริกา อย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ เรื่องนี้ฮะ อย่ามั่วนะ อย่ามั่วนะ กูบอกแล้วนะ เข้าใจไหมล่ะ การถ่ายทอด พวกกูต้องถามก่อนนะทีนี้เจ้าของกล้อง เจ้าของกล้องคาเมล่าสองคนขอถามพวกมึงก่อนนะ คนไทยคนแรกถามว่า มึงจะถ่ายทอดที่บริษัทไหน ถ่ายทอดที่บริษัทไหน นะถ่ายทอดที่บริษัทไหนนะ เดี๋ยวคุยกับมันก่อน เอาหน้า Google ขึ้นมา ถ้ามึงไม่เอาบริษัทเดียวถ่ายทอด มึงจะเจ๊งแน่นอน เพราะมันเป็นงานที่ใหญ่มากแค่นั้น อย่ามั่วนะ